ค่ะ วันนี้มาดูข้อความจากเทวดานางฟ้าของคุณกันนะคะ ข้อความจาก Angel วันนี้นะคะได้เป็น Angel of Security นะคะนะคะ ท่านอยากสื่อสารว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันมีความปลอดภัยเชื่อแล้วก็ไว้วางใจในตัวตนที่แท้จริงของเราเชื่อแล้วก็ไว้วางใจใน Angel ของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียว เรายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีเทวดานางฟ้าตัวตนที่สูงส่งอยู่กับคุณตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะค่ะ ขอให้เราเชื่อแล้วก็วางใจนะคะ มาดูกันใบที่2 Angel of Blessing นะคะ ก็ให้มีความสุขนะคะ มีความสุขกับตัวเองนะคะนะ ความสุขแล้วก็นะมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีดึงดูดความสุขเข้ามานะคะ ในเมื่อเรามีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นความสุขคือเรามองโลกในแง่ดีสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ และสิ่งต่างๆมันก็จะเหมือนกับว่า Angel เขาก็จะสามารถอวยพรคุณได้นะคะ ผ่าน vibration ที่ดีอะค่ะนะต่อมาก็ได้ Angel of Return นะคะอันนี้ก็ความยุติธรรมเนาะเป็นนางฟ้าแห่งความยุติธรรมนะคะเราทำสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นนะคะ มันก็คือการเป็นกฎแห่งการกระทำกฎแห่งกรรมคือเราทำดีเราได้ดีเราทำชั่วเราได้ชั่วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ยุติธรรมที่สุดแล้วนะ โอเค ขอบคุณและสวัสดีค่ะ